อันนี้ก็มาถึง อนุญาโตตุลาการคือใครครับ นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงคำจำกัดความก่อน อนุญาโตตุลาการก็คือบุคคลที่3นะครับ ที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ว่าประกันภัยหรือผู้ประกันเนี่ยนะครับหรือผู้เสียหายเนี่ย ตกลงยินยอมพร้อมใจตั้งบุคคลคนนี้คือบุคคลที่3เนี่ยขึ้นมาพิจารณาคดี แล้วก็ระงับข้อพิพาทให้เขาทั้งสองฝ่าย นะครับนั้นอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับเมื่อถูกตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยครับผลของการพิจารณาเนี่ยนะครับก็จะมีความผูกพัน คือผูกพัน ทั้ง บริษัทประกันภัยนะครับผู้รับประกันภัยหรือผู้เอาประกันหรือผู้เสียหาย มีความผูกพันนะครับสิ่งที่พิจารณาเนี่ยจากอนุญาโตตุลาการก็จะมีความผูกพันมีข้อผูกพันมีสิ่งที่ผูกพันมีเรื่องผูกพันทั้งสองฝ่ายเอาไว้ ที่ต้องกระทำตาม นะครับซึ่งโดย หลักแล้วเนี่ยนะครับอนุญาโตตุลาการก็คือผู้พิพากษา นะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงตั้งขึ้นมานะซึ่งคปภ.ก็จะมีบัญชีรายชื่อให้นะครับสำหรับอนุญาโตตุลาการที่ อยู่ใน list ของคปภ.ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนเลือกขึ้นมานะครับโดยผู้พิพากษาที่มีอยู่ใน list เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้พิพากษาที่ชำนาญการในแต่ละด้านนะครับ ว่าจะเป็นละเมิดแพ่งอาญาหรือ เรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆเลยนะให้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็น สิ่งที่บอกว่าใครคืออนุญาโตตุลาการเรารู้นะครับว่า ในคลิปที่แล้วพูดถึงอนุญาโตตุลาการคืออะไร นะคลิปนี้ก็อนุญาโตตุลาการคือใคร นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดต่อครับ ในเรื่องของอนุญาโตตุลาการ